สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ในเกม ROV เช่นเคย วันนี้เรามาอยู่ในกิจกรรมสกินฟรีนะครับชวนเพื่อนกลับมาเล่นนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็กิจกรรมหลักๆ ก็คือการเข้ามาเช็คอินเข้ามาชวนเพื่อนนะครับเล่นกับเพื่อนแล้วก็เข้าทุกครั้งก็จะได้พลังชาร์จบวก1บวก1นะครับผม ส่วนย่อยนะครับผมก็จะเป็น เนี่ยเห็นไหมชาร์จพลังตรงกลางนะครับผมก็สามารถกดชาร์จพลังตามแต้มสกอร์ที่เราสะสมมาในการชาร์จพลังได้นะครับก็เต็มหลอดด้านซ้ายนะ ก็จะมีรางวัลให้เลือกมากมายนะสกินต่างๆ ตามระดับนะครับยิ่งคุณเลือกระดับสูงเท่าไหร่นะครับหลอดของมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นนะอันนี้ผมเลือกระดับสูงมาเลยนะผมจำไม่ได้น่าจะเป็น Legend หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมเลือกระดับสูงมาเลยเพราะว่าก็มีเพื่อนช่วยกันแชร์ด้วยนะครับช่วยเพื่อนมาชาร์จนะครับผม ชวนเพื่อนมาช่วยชาร์จนะครับก็คือการคัดลอกโค้ดส่งไปให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็เพื่อนก็จะกดโค้ดของเราเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับผม ส่วนเพื่อนก็สามารถส่งโค้ดของเพื่อนมาให้เรา แล้วเราก็ Copy โค้ดนั้นนะมาด้านที่2เลยนะครับช่วยเพื่อนชาร์จแบตนะครับผม ก็คัดลอกโค้ดของเพื่อนเข้ามาปุ๊บก็จะมีเงื่อนไขก็คือ1นะครับผมเช็คอินประจำวันนะครับผมได้ชาร์จ1ครั้งนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อน แล้วก็เล่นอีก 5v5 หรือหมดอันดับอีก1ตานะครับผมก็จะช่วยชาร์จได้เหมือนกัน พอได้คะแนนชาร์จสะสมเสร็จก็จะเป็นพลังชาร์จตรงด้านหน้าจอนั่นเองนะครับผมก็กดชาร์จเพิ่มพลังไปผมเหลือพลังชาร์จ1ครั้งนะครับสำหรับวันนี้ ปึ้งไปเราได้พลังชาร์จที่ 9.4 พลังเวทนะครับผมก็ตกลงไป ตอนนี้เราขาดอีก 68.2 พลังงานนะครับผมแล้วก็ ชาร์จเต็มด้านขวามือสามารถกดลัดก็ได้นะยิ่ง ถึงเงื่อนไขประมาณ 80-90%นี่แหละมันก็จะมีคูปองมาให้คือถ้าเราชาร์จเต็มเนี่ยก็จะเสีย60 69 คูปองตอนนี้นะตอนนี้ เวลากิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 19 เนาะเดือน 7 ถึงวันที่ 18 เดือน 8 นะครับผมวันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 8 เดือน 8 นะ ก็รหัสหลักของผมอะได้ครบแล้วอันนี้เป็นรหัสรองนะครับผม ก็เราตอนนี้ผมเหลือเวลาอีก10 วันนะครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่ต้องใช้คูปองลัดนะครับก็ประมาณนี้ใครมีโค้ดให้ช่วยเหลือก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะช่วยเหลือนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมยังไงก็เดี๋ยวได้สกินเทนมาเดี๋ยวมาอวดนะวันนี้ไปแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยกด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ